หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าลบห้าสิบสี่ คูณแปดหารสี่บวกเก้าสิบเก้าลบสี่สิบนะครับ เดิมทีเดียวถ้าน้องทั่วทั่วไปที่ไม่ได้ฝึกเรื่องลำดับเครื่องหมายมานะครับ มักจะติดนิสัยว่าทำจากซ้ายไปขวานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วแบบนี้ จะต้อง ใช้วิธีการกำหนดกฎเกณฑ์เรื่องลำดับของเครื่องหมายทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับว่าในหลักเกณฑ์ของลำดับของเครื่องหมายเนี่ยถ้าในกรณีที่โจทย์ไม่ได้ใส่วงเล็บมาให้นะครับ คือวงเล็บเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดว่าให้ทำอะไรก่อนใช่ไหมครับ แบบนี้เขาไม่ได้กำหนดวงเล็บมาให้แล้วโจทย์นี้โจทย์นี้ดันมีเครื่องหมายลบด้วยคูณด้วยหารด้วยบวกด้วยลบด้วยปนกันอยู่นะครับมีทั้งบวกลบคูณหารปนกันอยู่เนี่ยเราจะตัดสินใจเลือกว่าจะ ให้ทำคำนวณนะครับโดยการใส่วงเล็บในตัวไหนก่อนนะครับมันมีกฎดังนี้นะครับ กฎข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าให้มองเป็นกลุ่มนะครับเขาบอกกลุ่มที่หนึ่งเนี่ย ถ้ามีเครื่องหมายคูณนะครับ หรือเครื่องหมายหารนะครับอยู่ในโจทย์นะครับเขาบอกว่าให้ทำเครื่องหมายคูณหรือหารก่อนเสมอนะครับอ่ะอันนี้ครูมาดูที่โจทย์นี้นะมีเครื่องหมายคูณเครื่องหมายหารอ้าวมีเครื่องหมายคูณและเครื่องหมายหารสองตัวอ่ะแล้วทำยังไงดีล่ะ มีทั้งสองตัวเลยแล้วเราจะทำไงก่อนกฎนี้ก็เลยบอกว่าถ้ามีคูณกับหารอยู่ในโจทย์นะครับให้ทำซ้ายมือก่อนครับเราไม่สนใจ นะครับ ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นนะเราจะทำซ้ายมือก่อนระหว่างคูณกับหารเราจะทำซ้ายมือก่อนนะครับฝั่งซ้ายของเราก็คือคูณน้องก็ใส่วงเล็บตรงนี้เข้าไปชึบ ก็จะเห็นแล้วว่าเวลาทำโจทย์นี้ก็ทำในวงเล็บนี้ก่อนนะครับอ่ะในระหว่างนี้ครูจะสอนไปด้วยนะครับ คำนวณไปให้ดูด้วยนะครับในวงเล็บนี้บอกห้าสิบสี่คูณแปดนะครับได้เท่ากับสี่ร้อยสามสิบสองนะครับเราก็คำนวณนี้ลงมาเป็นสี่ร้อยสามสิบสอง ตัวนี้หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าลอกลงไปนะครับตัวที่เหลือก็ลอกลงไปก่อนนะครับ อืมนะครับเรียบร้อยแต่ว่าพอมาถึงบรรทัดนี้ก็จะเห็นว่ามันยังเหลือเครื่องหมายหารนะครับซึ่งในบรรดาของบรรทัดนี้ก็จะมีบวกมีบวกมีลบมีหารใช่ไหมอ่ะเราก็จะทำการหารก่อนตามกฎของ ที่เขาบอกไว้นะครับ เราก็ใส่วงเล็บเพิ่มเข้าไปตรงนี้ชึบ สี่ร้อยสามสิบสองเราก็จับมาหารสี่นะครับก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยแปดนะครับ ตรงนี้ก็จะได้ค่าเป็นหนึ่งร้อยแปด ทำการเขียนตรงนี้ไปนะครับหนึ่งร้อยแปด อ้าวละ พอมาถึงบรรทัดนี้น้องจะเห็นว่าเป็นไงครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าลบหนึ่งร้อยแปดบวกเก้าสิบเก้าลบสี่สิบเหลือแต่เครื่องหมายบวกกับลบนะครับ พอเป็นเครื่องหมายบวกกับลบเนี่ยเขาเรียกว่าเครื่องหมายในกลุ่มที่สองนะครับบวกหรือลบนะครับ บวกหรือลบเห็นไหมครับมีบวกมีลบมีบวกมีลบอยู่อันนี้ง่ายมากหลายคนจะคุ้นเลยครับก็ใช้หลักการแบบเดียวกันเลยครับก็คือทำซ้ายมือไปหาขวามือทำซ้ายมือ ก่อนนั่นเองนะครับแล้วก็ไล่ไปนะครับก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าลบหนึ่งร้อยแปด บวกเก้าสิบเก้าแล้วก็ลบสี่สิบน้องก็สามารถคำนวณนะครับได้เลยนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าลบหนึ่งร้อยแปดนะครับ ได้เท่ากับ สี่สิบเอ็ด ตรงนี้สามารถทำได้เลยนะครับสี่สิบเอ็ด ก็จะเหลือสี่สิบเอ็ดบวกเก้าสิบเก้าแล้วก็ลบสี่สิบ หลังจากนั้นเราก็คำนวณจากซ้ายไปขวาได้เลยครับ สี่สิบเอ็ดบวกเก้าสิบเก้านะครับได้หนึ่งร้อยสี่สิบ และหนึ่งร้อยสี่สิบลบกับสี่สิบตัวสุดท้ายนะครับได้เท่ากับ หนึ่งร้อย ข้อนี้ก็จะได้ หนึ่งร้อยเป็นคำตอบครับ